Bitcoin กลายเป็นทุนสำรองของรัฐ ปี 2024 ที่ผ่านมา Bitcoin ทำราคาสูงสุดใหม่ที่ 73,000 ดอลลาร์ ประมาณ 2.4 ล้านบาท และสิ่งที่น่าสนใจกว่าราคาก็คือ ใครกำลังเป็นเจ้าของมัน ไม่ใช่แค่ประชาชน ไม่ใช่แค่นักลงทุนรายย่อย แต่ตอนนี้รัฐบาลทั่วโลกเริ่มซื้อเก็บ Bitcoin เข้าคลัง ข้อมูลจาก ARK Invest ระบุว่ารัฐบาลกว่า 10 ประเทศได้ถือ Bitcoin ไว้ในทุนสำรองของชาติ มากกว่าครั้งไหนในประวัติศาสตร์ หลายคนเคยหัวเราะเยาะ Bitcoin ว่าจะเอาไปซื้อกาแฟก็ยังไม่ได้ แต่วันนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อซื้อของ แต่มาเพื่อหนุนหลังเงินในยุคที่ทุกอย่างสั่นคลอน เงินเฟ้อพุ่ง หนี้สาธารณะสะสม ความเชื่อมั่นต่อเงินดอลลาร์สั่นคลอน สิ่งที่คนทั่วไปไม่ทันรู้ตัวคือ โลกกำลังเข้าสู่สงครามใหม่ สงครามชิงสินทรัพย์สำรอง จากเงินทางเลือกสู่ทุนสำรองของชาติ Bitcoin เคยถูกสร้างมาเพื่อเป็นเงินแบบไร้ศูนย์กลาง แต่ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา narrative เรื่องราวเริ่มเปลี่ยน ธนาคารกลางบางประเทศเริ่มใส่ Bitcoin เข้าไว้ในคลังทุนสำรองเช่นเอลซัลวาดอร์ กองทุนใหญ่เช่น BlackRock และ Fidelity เริ่มเปิดกองทุน Bitcoin MicroStrategy ถือ BTC มูลค่ากว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 330,000 ล้านบาท Bitcoin กำลังเปลี่ยนบทบาท จากสิ่งที่ซื้อขายกลายเป็นสิ่งที่เก็บไว้เพื่อหนุนหลัง ทำไมรัฐต้องแย่งกันซื้อ เหตุผลมี 3 ข้อสำคัญ 1. หนีความเสี่ยงของดอลลาร์สหรัฐ ในอดีตเงินดอลลาร์คือราชา แต่วันนี้การเมืองของสหรัฐ ความขัดแย้งระหว่างประเทศ และการใช้นโยบายพิมพ์เงินหรือ QE ทำให้ดอลลาร์อ่อนแรง รัฐบาลหลายประเทศจึงเริ่มมองหาสิ่งที่หนุนหลังได้ โดยไม่ต้องพึ่งสหรัฐ 2. ป้องกันวิกฤตค่าเงินในประเทศ ยามเงินเฟ้อพุ่ง หรือค่าเงินตัวเองร่วง การมี Bitcoin ตุนไว้ เท่ากับมีอาวุธป้องกันความผันผวน เหมือนการที่ประเทศต่างๆ เคยถือทองคำไว้ในอดีต 3. มีอิทธิพลในระบบการเงินยุคใหม่ การถือ BTC ในวันนี้เท่ากับการมีสิทธิ์มีเสียงในการวางกติกาการเงินใหม่ เมื่อโลกเริ่มเข้าสู่ระบบการเงินแบบกระจายศูนย์ บริษัทใหญ่เริ่มซื้อเงียบๆ ไม่ใช่แค่รัฐที่แย่งซื้อ บริษัทใหญ่ๆ ก็ลงสนามเต็มตัว MicroStrategy เริ่มเก็บตั้งแต่ปี 2020 จนตอนนี้ถือเกิน 1.3% ของ Bitcoin ทั้งระบบ Tesla เคยซื้อไว้กว่า 1,500 ล้านดอลลาร์ ประมาณ 49,500 ล้านบาท Fidelity และ BlackRock เริ่มเปิดกองทุน ETF ที่ลงทุนใน Bitcoin และสิ่งที่น่ากลัวคือ ถ้าคุณยังไม่ถือ BTC ในวันนี้ คุณอาจจะต้องซื้อในราคาที่แพงกว่าแน่นอน Narrative ใหม่ Bitcoin สำหรับเก็บ ไม่ใช่เอามาใช้ อย่าหวังว่า BTC จะถูกใช้ซื้อกาแฟ เพราะสิ่งที่รัฐและทุนใหญ่ต้องการคือ สินทรัพย์หนุนหลัง ไม่ใช่เงินที่ใช้จ่าย Bitcoin เปรียบเสมือนทองคำในตู้เซฟ ไม่ใช่เหรียญในกระเป๋าสตางค์ การมี BTC ไว้ทำให้เงิน fiat ที่พิมพ์ออกมาดูน่าเชื่อถือขึ้น นี่คือเสาหลักทางความมั่นคงของระบบการเงินใหม่ ที่รัฐบาลอยากถือเอง ไม่ใช่ปล่อยให้ประชาชนถืออยู่ฝ่ายเดียว โลกยังวิกฤต แต่ BTC พุ่งต่อ ไซเฟอร์พังผู้ให้กำเนิด Bitcoin หวังว่าจะสร้างเงินของประชาชน แต่วันนี้ BTC กำลังถูกรัฐและนายทุน ปรับใช้ใหม่ในแบบของพวกเขาเอง แม้จะสวนกับอุดมการณ์แต่การที่ BTC ถูกถือโดยรัฐมากขึ้น เท่ากับการยอมรับระดับมหภาคที่ทำให้ราคาพุ่ง และ Bitcoin กลายเป็นทุนสำรองใหม่ของโลก ใครถือ BTC วันนี้ ได้เปรียบในยุคสงครามทุนสำรอง BTC กำลังเปลี่ยนจากสินทรัพย์เก็งกำไร สู่ฐานะทุนสำรองระดับประเทศ Narrative เปลี่ยนเท่ากับเกิดโอกาสมหาศาล การถือ BTC ในวันนี้ คือการมีอำนาจต่อรองในระบบการเงินใหม่ และเมื่อรัฐกำลังแย่งซื้อ คนธรรมดาที่ถือไว้ก่อนคือผู้ที่ได้เปรียบ อย่ารอให้รัฐถือไปจนหมดก่อน เพราะครั้งนี้ไม่ใช่สงครามแย่งพลังงาน หรือเทคโนโลยี แต่คือสงครามแย่งทรัพย์สินสำรอง ที่จะเปลี่ยนโลกการเงินไปตลอดกาล ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.